สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่มะม่วงเนี่ยกำลังจะสุกนะครับเหมาะที่จะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้สุดยอดนะครับสำหรับความอร่อยในช่วงนี้เลยนะครับสำหรับพี่พี่ที่มีบ้านอยู่ในเมืองที่ชอบปลูกต้นมะม่วงปัญหาเลยก็คือมันไปเกี่ยวกับสายไฟครับเมื่อมันโตขึ้นเนี่ยบางทีลมพัดมาก็ทำให้กิ่งของเขาเนี่ยหักลงมาทับหลังคาเป็นปัญหาอย่างมากเลยครับ วันนี้ผมมีแนวคิดที่จะปลูกต้นมะม่วงในเมืองโดยไม่ให้เขาแบบต้นใหญ่แต่ก็ยังสามารถที่จะผลิตลูกมะม่วงให้เราได้ทำข้าวเหนียวมะม่วงกินแบบนี้ได้มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับต้นมะม่วงต้นนี้ที่ปลูกอยู่ในบ้านที่มีบ้านอยู่ในเมืองนะครับกำลังจะโตกำลังจะเป็นปัญหาครับเพราะฉะนั้นผมจะทำวิธีนี้ครับนั่นก็คือการตัดเขาลงมาก่อน หลังจากนั้นผมจะคุมต้นเขาด้วยถุงพลาสติกแล้วก็มัดด้วยฟางครับสาเหตุที่ผมทําแบบนี้ก็เพราะว่าผมไม่ต้องการให้กิ่งเขาเนี่ยงอกขึ้นมาหรือเกิดขึ้นมาตรงที่ผมตัดครับเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาที่ตรงนั้นมันอาจจะโดนลมแล้วมันก็จะหักได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ถุงพลาสติกมาครอบเอาไว้แบบนี้แล้วก็มัดด้วยฟางครับ สองสัปดาห์ผ่านไปครับโอ้โหแล้วผมก็จะมาแกะไอ้ถุงที่ครอบนี้เอาไว้ออกนะครับนี่เลยเห็นไหมครับมันไม่เกิดที่ตรงนี้เลยแต่มันมาเกิดที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เกิดครับตรงนี้ก็กําลังเกิดฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับเนี่ยครับต้นนี้ด้วยกําลังเกิดเลยครับอันนี้ผมก็จะแกะออกเหมือนกัน โอเคสุดยอดเลยครับเนี่ยครับสาเหตุที่ผมเอาถุงพลาสติกมาครอบนะครับก็เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดที่ตรงนี้ครับถ้าสมมติมันเกิดที่ตรงนี้เวลามันโตขึ้นนะครับลมพัดมามันจะหักได้ง่ายครับแต่ถ้ามันเกิดที่ตรงนี้นะครับดูครับเนี่ยครับมันเกิดที่ตรงนี้แบบนี้นะครับกิ่งของเขาเนี่ยสามารถที่จะยึดกับลำต้นได้เลยแข็งแรงครับไม่หักง่ายครับ คราวนี้เราก็รอให้กิ่งพวกนี้มันโตขึ้นแล้วมันก็จะออกลูกตามกิ่งพวกนี้ครับเราก็จะมีต้นมะม่วงที่ไม่ต้องโตแต่ว่าก็มีผลมะม่วงไว้ทานได้ทุกปีเลยครับวิธีที่ผมนำเสนอนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับพี่ๆท่านใดมีวิธีปลูกต้นมะม่วงในบ้านที่อยู่ในเมืองโดยที่ต้นไม่สูงไม่โตแล้วก็ไม่ทำให้เดือดร้อนกับผู้ที่ปลูก ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ